ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับอัปเดตกันให้ชมกันวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฝนตกโปรยปลายมาทำให้หลายคนเลือกที่จะอยู่ในบ้านไม่เลือกที่จะออกมาเปียกฝนนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังขายกันอยู่นะ นี่ครับร้านพี่แอน กับข้าวถุงนะครับแล้วก็ ปลาย่างไก่ทอดต่างๆนะคุณผู้ชมครับยังมาอุดหนุนได้ฮะเวลานี้ครับ นี่ฮะ ภาพบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์อัปเดตกันให้ชมกันแบบนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมครับติดตามรับชมกันก็ขอบคุณมากมายด้วยกันแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ นะครับอืม นี่ นี่ฮะโอ้ ผักสดๆนะ ผักสดๆเลยคุณผู้ชมดู นี่ฮะเออมะนาวลูกใหญ่ๆผักสดๆทั้งนั้นเลย นะครับฝนตกนะคุณผู้ชมฮะฝนตก ยังโปรยปลายมาเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่า ก็พาคุณผู้ชมมาดูนะฮะบางท่านเดินจับจ่ายสินค้าอยู่นะครับบางท่านก็ เปียกแล้วก็ไม่ได้ออกมานะครับ นี่ฮะอาจจะเดินเร็วนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าฝนตกนะผมเปียกด้วยนะนี่ร้านพี่เจี๊ยบเป็นไงบ้างพี่เจี๊ยบ สุดยอดเลยคือฝนตกนะ นะนี่คือ ภาพบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับเนี่ยฮะ โอ้คุณผู้ชมครับ เปียกฝนกันน้อมแนมเลย น้อมแนมน้อมแนมเลย นะครับนี่ ก็ยาวกันถึงนู่นแหละครับคุณผู้ชมครับบางส่วนก็ยังอยู่บางส่วนก็ยัง ที่จะ ไม่อยู่แล้วบางส่วนอยู่บางส่วนไม่อยู่ เออสู้สู้นะครับเดี๋ยวไปดูทางโน้นนิดนึงเปียกฝนแล้วคุณผู้ชมวันนี้ดูดู ดูด้านหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าเปียกฝนนะฮะ นี่ ผักพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นเมืองสุรินทร์มีดี อัปเดตกันให้ชมกันนะฮะเวลาวันเวลาฝนตกแบบนี้ นะครับ อ่า อ่าแม่วีเป็นไงแม่วีเริ่มเก็บแล้ว ไม่ไหวฝนตก เปียกฝนแล้วเริ่มเก็บแล้วแม่วีเริ่มเก็บแล้ว อืม นะครับ ร้านพี่แหม่ม เริ่มเก็บเริ่มอะไรกันแล้วคุณผู้ชมครับเนี่ย ร้านคุณโยเกิร์ตนี่เปียกฝน นี่ฮะ นี่ อ่า ยาวไปถึงโน้นคุณผู้ชม ต้องขออภัยด้วยนะฮะวันนี้ให้ชม เป็นคลิปวิดีโอไม่ได้ยาวเพราะว่า ฝนตกนะครับฝนตก ก็ เปียกฝนไปด้วยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมไปด้วย นะครับนี่ดักแด้ส้มตำชุดละสิบบาทคุณผู้ชมอันนี้คือพร้อมเลยสิบบาทนี่คือเขา เครื่องครบนะฮะมีมะละกอมีมะนาวมี พริกมีอะไรอยู่ข้างในเนี้ยเรียบร้อยเลยคือชุดส้มตำฮะพร้อมตำได้เลย นะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ฝีมือท่านนะนะฮะพอทีนี้ท่านบอกว่าเอ๊ะส้มตำแล้วถ้าไม่มีปลาร้าทำไงนั่นนะฮะปลาร้าเขามีเป็นขวดเป็นวางขายอย่างนั้นแน่ไหมฮะนี่ ก็พร้อมตำได้เลยนะ อ่านะฮะหรือบอกเอาพริกน้อยเกินไปไม่สะใจนี่ชุดละสิบบาทเยอะแยะเลย นะฮะ เป็นแบบนั้นนะครับเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมวันและเวลาฝนตกสิบเจ็ด อ่ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นะฝนตกมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ฝนตกแบบนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยทางโน้นก็ นะฮะมีขนมมีอะไรมานะช่วงเทศกาลโดนตานะครับก็จะเห็นได้ว่าอ่าเบนตุ้ยเบนทมสงสัยตั้งเปียกฝนกันนะ <laughs> ปีนี้เออเนาะนี่ครับร้านไก่ของคุณแหม่มทางนี้นะครับนะทางนู้นเป็นร้านคุณอมยิ้มฮะนะคุณผู้ชมนี่ร้านคุณอมยิ้มทางโน้นนี่ก็แมลงทอดสามจานห้าสิบบาทนะทางโน้นนี่ฝนตกโปรยปลายครับอาจจะแฉะนิดนึงนะคุณผู้ชมอ่ะก็เลยได้ภาพบรรยากาศไม่เยอะฮะประมาณนี้ใช่ไหมแม่เป็นไงบ้างวันนี้
จ้าสบายดี
อ๋อสบายดีขายได้ยังไหมวันนี้ขายได้นะ
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ได้บ้างไม่ได้บ้างฝนตก
ฝนตกไม่ค่อยมีคนเดิน
เอ่ อคุณผู้ชมมาก็เปียกฝนกันหน่อมแนมหน่อมแนมเลยทีเดียวเออ
ขายอย่างนี้เลยเหมือนคนขายผักเนาะ
อืม อืม
คนสาดมาก็ไม่กล้าเปิด
นะนี่ครับภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมเวลานี้นะมีตะเปียงมีประสัดด้วยอันนี้เป็นเห็ดคุณผู้ชมนี่เห็ดนะมีดอกบัวด้วยดอกบัวกินเม็ดนะนะฮะคุณตาก็นั่งขายกันอย่างนี้ฝนก็มาตกอีกโอ้ลำบากกันพี่น้องนะครับก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวผมเดินย้อนกลับแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าฝนตกแล้วทิ้งร้านมาให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศในเวลานี้นะครับก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันที่ติดตามช่องเนาะหนุ่มเมืองสุรินทร์ว่านี่ของหวานคุณผู้ชมนี่คุณยายโอ้มีขนมโชคมีขนมอะไรด้วยแม่เป็นไงแม่ฝนตก
เงียบนะนู่น
ฮะ
เงียบเลย
เงียบเลยใช่ไหมกำลังขายได้ดีเนาะฝนตกงี้
จ้ะ
โอ้ย
จะเดินเล่แล้ว
เดินแล้วจะเดินเร่แล้วอ่านะฮะฝนตกก็จะลำบากนิดนึงทางโน้นก็ยังขายกันอยู่อ๋อลูกหลานก็
คนเอาถุงหนึ่งไหม
ฮะ อะไรถุงหนึ่ง
นี่เห็นไหม
อืม
ตัวแน่สวยจน
สิบบาทเอา
จ้าจ้า
เอาสวยๆมาเลยนี่ต้องช่วยอุดหนุนกันนะครับ
จ้านี่ละออลองพูดเนี่ย
ขอบคุณครับ
เรากระเดากระเดาเลยจ้ะ
ต้องเป่าไหม
ซื้อข้าวโพดไหมจ้า
กระดาวกระดาวนี้ต้องเป่าไหมอืม
จ้า
อืม
สามถุงห้าสิบจ้า
ขอบคุณครับอ่าขายผักด้วยเดี๋ยวจ้าไม่ค้าหายอ่า
นี่มือตัวยูทมลำปนดูตัวยู
อะไร
ร่มเลย
อ๋อภาษาซีมก็คือตะยูภาษาไทยถ้าไม่อยู่ก็ไปแล้ว <laughs> ขอบคุณครับเนี่ยครับบรรยากาศ
โอ้ย
มาฝาก
คงเชียร์
เออมาฝากคุณผู้ชมเวลานี้คุณผู้ชมอ่ะนะครับขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะฮะติดตามรับชมกันจากคลิปวิดีโอของเนาะหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านนะช่วงเวลาฝนตกแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ก็พยายามให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อมาฝากคุณผู้ชมไก่ทอดนะจ๊ะทางนี้นี่มีปลาทอดมีไก่ทอดยังบริการอยู่ครับเนี่ยตัวละสี่สิบบาทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นะ กับข้าวของร้านคุณตุมตามทางนี้ ยาวไปถึงโน้นคุณผู้ชมเดี๋ยวออกไปโน้น นี่อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าฝนตก ก็เลยอาจจะไม่ได้ภาพมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เก็บมาฝากคุณผู้ชมประมาณนี้ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ น้องนมเมืองสุรินทร์นำเสนอท่าน สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเจอกันคลิปหน้าต่อไปโชคดีท่านนะสวัสดีครับ